สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมไฟเหล็กเซ็กซี่นะครับ ในรายการบ้าๆบอๆไม่พอไม่เต็มบาทนะครับวันนี้โอกาสดีนะครับ ก็จะได้มาร้องเพลงให้ท่านผู้ฟัง ฟังกันนะครับ เรามีนักร้องมาจากทางภาคเหนือนะครับ นักร้องเราอย่าเพิ่งหนีครับ
ออดมองออดมอง
นักร้องอย่าเพิ่งหนีนะครับ อันนี้เป็นวงดนตรีนะครับ วงดนตรีบ้าๆบอๆไม่พอไม่เต็มบาทนะครับเพิ่งจะหัดเล่นเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็
มีนักร้องไอ้คน
คงจะได้ฟังกัน คงจะเคยได้ฟังกันนะครับ เพลงนี้เป็นที่ดังมากสาวเจียงใหม่นะครับ เชิญรับฟังได้นะครับ นักร้องมาก่อนนักร้อง ไปไหนแล้ว
<laughs> เอาปรากฏตัวเลยเหรอ เอาไอ้โยกข้างๆพุ่น
เต้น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 
ต้องเอาเปียกเขามา <laughs>
ข้าเจ้าเป็นเจ้าเชียงใหม่
เห็นบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
เงินบ่เท่าใด
ถึงว่ามีบ่าวมาเอวมาอู้มาแซวเป็นคนลำพูน ข้าเจ้าจะเรียกเอาไผ่ให้บ่าวเจียงไฮ้ที่เกลมาจุง ไอ้ตุงไอ้โปกไอ้กุงไอ้ดำไอ้มุนไอ้กลมไอ้แมง เป็นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้ว3 ปี พ่อแม่ข้าผู้สาลีไอ้เบาตัวนี้หายเสร็จหายซอย ข้าเจ้าจะเรียกเอาให้ ไปสามเลย
โอเคนะครับโอเคนะครับคงจะสนุกสนานกันนะครับ เอาไว้เจอคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไหนลองคีย์ใหม่ดิ คีย์เปิดดีเพย์ดิ